เรียนทุกคน วันนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่อง ตู้แปลงร่าง ใครจะทำได้ดีกว่ากัน เดี๋ยวเกรดออกมาเอง เฮ้ย ฉันต้องได้ที่หนึ่ง เฮ้ยเจ้าซอมบี้คิโมะ เฮ้ย ไปละ ฮ่า ฉันมาแล้ว นี่คือตู้แปลงร่าง ใครแปลงร่างได้ดีกว่ากัน คนนั้นเยี่ยมยอดกระเทียมดอง ดูเจ้าไก่ตัวนี้ ดูลักษณะพิเศษของมัน มันคิดว่าจะเป็นไร ดูซิว่ามันจะคิดว่าเป็นไร จะเป็นแกะงั้นเหรอเจ้าโง่จริงๆ โอ้สลาม สลามคุงมาเลย นายคิดว่านายจะแกลายร่างเป็นไร ดูดีๆนะ แมวงั้นเหรอเจ้า เยลลี่คุงตายซะ ซอมบี้คุงกล้าหาญมาก นายอยากเป็นไรรับรองดีสุดแน่ เจ้าซอมบี้คิโม เกลลิตัน อาจารย์ มันคือไอ้หยัง โอ้ไม่ดีเลย โดยมาเลยสเกลลิตันคุงหวังว่านายจะคงปากเก่งนะ แล้วนายคงทำได้ ความหวังอยู่ที่นายแล้วสเกลลิตันอาจารย์ อะไรวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ดีมาก สไปเดอร์คุง กลายเป็นค้างคาวโอ้โห โหดมากเลย โอเคมาเลย คิปเปอร์คุง โอ้โห มาเลย อาจารย์ทำไมเหลือแต่หัว เอนเดอร์แมนคุงเอนเดอร์คุง ทีนี้เอนเดอร์คุงโอ้โห กินเอนเดอร์คุงไปแล้วครับ เกรด ดูดิเกรดมันออกมายังไง